วิธีการห้ามเลือดด้วยปรอท ครับ โดนมีดบาด ครับพอดีโดนมีดบาดมือครับ เมื่อกี้เลือดไหลเป็นโจ๊กเลยครับ พอดีโดนมีดบาดมือครับ เลือดแบบไหลอย่างเยอะ มันก็ไหลออกมาเรื่อยๆครับ นะครับ เดี๋ยวจะสาธิตการ ห้ามเลือดด้วยปรอท ครับ คราวนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า ปรอทกายสิทธิ์เนี่ย นะครับ สามารถห้ามเลือดได้ รวดเร็ว จริงหรือไม่ เมื่อสมัยอดีตก็เคยได้ยินเรื่องเล่าครับว่าปรอท ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย นะครับสามารถแก้พิษ แมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ แก้พิษสัตว์ร้ายได้แล้วก็มีคุณสมบัติในการห้ามเลือด วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า หากใช้ปรอทห้ามเลือดแล้วนี่จะได้ผลหรือไม่ นะครับ ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่ง นะครับแล้วก็อธิษฐานบอกครูบาอาจารย์นะครับ บอกองค์เทพเทวดาที่รักษาปรอทลูกนี้ ขอให้ช่วย ในการห้ามเลือด นะครับ นองเลยครับ ก็พอดี เมื่อกี้ก็ อีโต้หล่นใส่มือนะครับยาวประมาณ1 เซนติเมตรกว่าๆความยาวของแผลนะครับ อีโต้นะครับไม่ต้องพูดถึงใหญ่ นะครับเล่มใหญ่หนักนะครับ ตกลงมานี่ น่าจะถึงกระดูกนะเมื่อกี้นี่ นะครับ ตอนแรกก็มีอาการปวดอยู่นะครับพอเอาปรอท ของผมเนี่ย แปะเอาไว้นะครับอาการปวดก็ค่อยๆหายไป นะครับอย่างแรก คราวนี้เราจะมาดูนะครับว่า เราอยากรู้ว่าเลือดมันจะหยุดไหลแบบชะงักเลยไหม ครับมาดูกัน พ่อปรอทจ๋า ช่วยรักษาสมานแผล ที่ถูกมีอิโต้ สับ ถูกมีโต้สับเมื่อสักครู่นี้นะครับ ขอให้หายขอให้เลือดไม่ไหลนะครับ ซับไปหน่อยหนึ่งจะได้เห็น เห็นแผลไหมครับเห็นรอยเส้นไหมครับ ครับ เห็นเลยครับว่าเลือดหยุดไหลเร็วมากนะครับ เผื่อเพื่อนๆอาจจะคิดว่า แผลนี้ลึกจริงหรือเปล่านะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะบีบให้มันไหลออกมาใหม่ เนี่ย ผมจะเปิดแผลให้ดู เห็นไหม นะครับ ปรอทลูกนี้นี่ถูมือไม่ดำนะครับ เป็นปรอทกายสิทธิ์นะครับไม่ใช่ปรอททนสิทธิ์ ปรอททนสิทธิ์นี่อย่าเอามาทาที่แผลเอามารักษาแผลเด็ดขาดนะครับเพราะว่า ปรอทที่ยังถูมือแล้วดำเนี่ยมีเขม่าสีดำๆเนี่ย เขม่านั้นคือพิษของปรอทนะครับจะเข้าสู่เส้นเลือด จะเข้าสู่ในกระแสเลือดได้ทำให้เรา ป่วยได้นะครับอันตรายมาก ปรอทที่เอามาใช้เกี่ยวกับการรักษา นะครับ เกี่ยวกับการรักษาเนี่ย ถูมือแล้วจะต้องไม่ดำนะครับ จะต้องถูมือไม่ดำ ถ้าถูมือแล้วดำเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับเป็นพิษ มันก็เป็นปรอทเหมือนกันครับแต่ว่าปรอทที่ถูมือแล้วดำเนี่ย เป็นปรอทที่ยังไม่สำเร็จ ต้องหุงจนกว่าจะสำเร็จนะครับ ซับพิษ ด้วย ว่านยานะครับ หากซับพิษด้วยว่านยา เรียบร้อยแล้วเนี่ย ปรอทก็จะไม่มีพิษเหลืออยู่ ก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับมีพุทธคุณรอบด้าน นะครับเห็นไหมครับเนี่ยเลือดหายเลือดไม่ไหลแล้วครับ เนี่ยครับพุทธคุณของปรอท นะครับชัดเจนนะครับ เลือดหยุดไหลเร็วมากคือจริงๆก็อยากจะให้เห็นตอนแรกนะครับไหลเป็นก๊อกเลยครับ นะครับ แต่พอดีว่า เพิ่งคิดได้ครับว่ามาถ่ายคลิปให้ความรู้ไปในตัวด้วยเพราะนานๆจะเกิดแผล นานๆจะเกิดแผลนะครับก็เลยเพิ่งคิดได้ ก็เลยมาถ่ายให้ดู ซึ่งในตอนแรกเนี่ยก็เอาปรอท จิ้มไปก่อนแล้วนะครับในช่วงเวลาหนึ่ง นะครับเลือดมันก็เลยห้ามเลือดได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ไหลเป็นโจ๊กเลยครับ ครับ ถือว่าเป็นปรอทที่ห้ามเลือดได้ไวมากนะครับ ห้ามเลือดได้ไวจริงๆ แปะไปนี่ ไม่กี่นาทีเองนะครับเลือดหยุดไหลทันที แต่แผลใหญ่ๆนี่ยังไม่เคยลองนะครับเคยเจอแต่แผลเล็กๆอย่างแผลลึกๆอย่างเงี้ย เคยใช้อยู่ แต่แผลใหญ่ๆมากจนเกินไปนี่อันนี้ไม่แน่ใจนะครับก็ต้องเอาไปลองกันเอง นะครับ โอเค ครับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ไว้วันหลังจะมา ทำคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับไงช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ